สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีๆ สวยๆ สวัสดีค่ะ พูดก่อน โอเค มาติดกัน มาติดหน่อย ติด
ปุ๊บ
หายไปไหนน่ะ
ฮะ อายอะ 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 หาย หาย
อันนี้ ทาไหม
ทา
มา เอามือมา เดี๋ยวพี่ทาให้ เอาเล็บมา มือมา เล็บมา เล็บมา ดู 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 โอ้ สวย อย่าไปจับสิ เราเล่นสติกเกอร์ แกะให้หน่อย ดูเด็ก เด็ก เด็กก็ทาได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทาได้ นี่มือยายเหรอ แกะออกได้บ่คะ จับดูสิ จับเล็บ จับดู อุ้ย ยาทาเล็บรุ่นยี่ห้อฮวยนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก ซื้อได้ที่กองทุนเซเว่นสาขา ไม่ใช่ มันไม่มีขายในเซเว่นดอก มีขายตามร้านค้า นี่เด นั่งอยู่พี้เด จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย